สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ หาเรื่องเล่านะครับหายไป1สัปดาห์ขออภัยด้วยนะครับถ้าการ์ดออกมันจะหายไปอย่างนี้เป็นปกตินั่นแหละนะก็กลับมาแล้วนะครับกับหาเรื่องเล่าเนาะก็ หลังจากที่เราทำไป หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าไปเห็นเหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวของหนังเรื่องหนึ่งที่ชอบมากๆแล้วก็เดือนนี้มันเป็นเดือน5นะครับซึ่ง เราจะไม่ พูดถึงเรื่องนี้เลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในหนัง ไม่ได้ซีรีส์เป็นหนังที่เป็นไตรภาค2รอบ3รอบด้วยซ้ำนะครับที่ชอบมากเรื่องนึงนะครับแต่เรียกว่ามี2ไตรภาคแล้วกันเนาะต้องก่อนอื่นต้องบอกนะครับ ในอายุของแอตโตเนี่ยเกิดไม่ทันไตรภาคช่วงแรกแต่เราเกิดทันตอนไตรภาคช่วงที่2นะครับนั่นคือเรื่องนี้ครับ Star Wars นั่นเอง ไตรภาค3ไตรภาคแรกถ้าเรียกกันนะปัจจุบันนี้ก็คือภาค4 5 6นะครับซึ่ง แน่นอนครับเกิดไม่ทันครับแต่ว่าถามว่าเคยดูไหมเคยดูนะครับแล้วก็ทันจริงๆเนี่ยคือไตรภาคที่ทุกวันนี้มันเป็นภาค1 2 3นั่นแหละ episode 1 2 3ก่อนอื่นต้องบอกว่า Star Wars เนี่ยตอนเด็กๆเราก็จะไม่ได้อะไรกับมันมากตอนเด็กเลยนะเนื่องจากว่า ดูไม่รู้เรื่องครับเอาจริงๆตอนเด็กมากๆคือดูก็ดูไม่รู้เรื่องนะแล้วก็แบบก็สนุกดีมีเลเซอร์มีเอเลี่ยนมีทหารชุดขาวๆมีคนถือดาบมีแสงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดูแบบแค่นั้นแต่ถามว่าเนื้อเรื่องอะ สำหรับ4 5 6อะมันดูแบบดูผ่านๆแต่ว่าการมาของ Star Wars The Phantom Menace เนี่ยมันเป็น episode ที่1เนี่ย มันมาในปี 1999 นะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ย จำได้ว่าก็โตมาระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าส่วนตัวแอตโตเกิด93นะครับ93 99นี่ก็ประมาณตอนนั้นประมาณ 6-7 ขวบแล้ว ทีเนี้ยก็ได้ไปดูในโรงหนังด้วยซึ่งถ้าโรงหนังพูดไปแล้วทุกคนอาจจะตกใจนิดนึง โรงหนังมันคือโรงหนังเมอริคิงวังบูรพาครับใช่ครับมันคือตึกเมกาวังบูรพาทุกวันนี้แหละแต่เมื่อก่อนข้างในมันมีโรงหนังนะเว้ย ประมาณนี้ว่าดูที่นั่นแล้วกันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะจะดูที่นั่นถ้าไม่ได้ดูที่นั่นก็จะดูเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับซึ่ง ไม่น่าใช่การดูรอบเดียวด้วยเพราะว่าจำได้ว่ามีหัว ไอหัวฝาน้ำอ่ะ2อันมีอนาคินตอนที่ขับยาน speeder อันนึงแล้วก็น่าจะเป็นอามิดาร่าอันนึงนะครับถ้าจำไม่ผิด อ่ะมาพูดถึง Star Wars ก่อน Star Wars อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับว่ามันเป็นไตรภาคหนังสงคราม ที่ ในโลกในจะบอกว่านะคนก็ไม่รู้ในจักรวาลของ Star Wars เนี่ยมันเกิดสงครามขึ้นซึ่งการทำเนี่ยจริงๆเขา จะทำภาค4 5 6แล้วมันจะย้อนกลับมาอีกทีเป็นภาค1 2 3นะครับตอนแรกก็คือเอาง่ายๆครับเหมือนว่าเขาทำชุดหลักอันนั้นไปก่อนและเขากลับมาเล่าเรื่องแบบซีโร่ให้เราฟังว่าอ๋อก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์พวกนั้นเนี่ย ในจักรวาลมันเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงแบบมีตัวร้ายตัวนี้หรือเป็นอะไรอย่างนี้ทำไมต้องแบบแก้แค้นอะไรกันอย่างนี้นะเพราะตอนจริงๆถ้าไปดู4 5 6แล้วแบบมันจะดูงงๆนะครับทีนี้ เนื้อเรื่องของ Star Wars Phantom Menace เนี่ยมันจะเล่าถึงก่อนที่ยุคจะเข้า4 5 6อย่างเป็นทางการมากโดยการเปิดเรื่องมากับ2 เจไดนะครับเรียกว่า1 เจไดกับ1พันดาวันแล้วกันตัวของเจไดเนี่ยก็คือตัวของอาจารย์ไควกอนจินนะครับคนนี้เรียกว่ามีความสำคัญมากๆถึงพี่แกจะมาภาคเดียวก็ตามแต่พี่แกมีความสำคัญมากๆแล้วก็ตัวพันดาวันอย่างโอบิวันเคนโนบีนะครับซึ่งถ้างงถ้าไปดูภาค4มาก่อนอาจจะงงว่าเอ้าทำไมมันมีคนชื่อเบนเคนโนบีมันเป็นพี่น้องกันเหรออ๋อไม่ใช่ครับจริงๆคือคนเดียวกันนั่นแหละนะครับเบนเคนโนบีเป็นนามแฝงของโอบิวันเคนโนบีนะครับก็ตัวตอนนั้นเนี่ยตัวของโอบิวันเองยังเป็นแค่พันดาวันของอาจารย์ไควกอนอยู่นะครับซึ่งตัวของอาจารย์ไควกอนกับโอบิวันเนี่ย เหมือนไปเจรจากับสหพันธ์พาณิชย์เพราะว่าตัวของสหพันธ์พาณิชย์เองเนี่ยแอบซ่องสุมกำลังหุ่นยนต์เอาไว้นะครับซึ่งเป็นพวกเขาเรียกว่า droid ซึ่งกำลังหุ่นยนต์เนี่ยเป็นกองทัพ droid ที่เป็น droid โจมตีไม่ใช่ droid ทำงาน อาจารย์ไควกอนกับตัวของอนาคินก็ขึ้นไปบนนั้นนะครับแล้วก็ไปซ่องสุมไปเหมือนไปคุยทั้งที่ก็พอจะรู้อยู่ว่าเขาซ่องสุมกำลังอยู่แต่เหมือนไปคุยนะครับก็เข้าไปเจรจาด้วยดีครับแต่ทีนี้พอเข้าไปเจรจาเนี่ย ตัวของเขาเรียกตอนนั้นน่าจะเรียกว่าสหพันธ์พาณิชย์เองเห็นว่าเป็นเจไดมาคุยพอเป็นเจไดมาคุยก็ต้อนรับด้วยหุ่นดอยครับแล้วก็เกิดการต่อสู้แล้วก็อาจารย์ไควกอนกับโอบิวันเนี่ยต้องหนีลงมาที่ดาว นะครับดาวของตัวของ อามิดาล่านี่แหละดาวเนี้ยมันชื่อว่าดาวนาบูนะครับ ลงมาเนี่ย ต้องบอกพื้นเพก่อนบนดาวนาบูจะเป็นป่าซะเยอะแล้วประกอบเป็น2เผ่าก็จะมีเผ่าที่เหมือนคนกับเผ่าจาจาที่ออกมาในหนังน่าจะมี2เผ่านี้อยู่บนดาวเผ่าจาจาเนี่ยจะเป็นเผ่าเหมือนกบที่อยู่ในน้ำแล้วก็เผ่าของอามิดาล่าเนี่ยเป็นเผ่าคล้ายๆมนุษย์2เผ่านี้ไม่ถูกกันบนดาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอลงมาเสร็จปุ๊บนะครับจริงๆตัวของอาจารย์ไควกอนกับโอบิวันเนี่ยติดแบบว่าแอบอยู่ในยานของดอยอะลงมาที่ดาวนาบูแล้วพอลงมาเสร็จปุ๊บก็ไปเจอกับตัวของเผ่าจาจาก็คือตัวจาจาบิงนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบตัวละครตัวนี้ตัวจาจาบิงเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวดึงซีนครับเป็นตัวที่เอามาทำตลกทำให้หนังมันไม่เครียดเพราะต้องยอมรับว่าการทำ4 5 6 ของ Star Wars อ่ะมันมีความเครียดในตัวเนื้อเรื่องอยู่นะครับคือแบบเนื้อเรื่องมันจะดูหนักหนักสมองไปนิดนึงแต่ตัวจาจาบิงเนี่ยเหมือนมาเจาะกลุ่มเด็กเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงต้องมาเจาะกลุ่มเด็กในภาคนี้กันอีกทีนึงแต่ทีเนี้ยพอได้มาช่วยตัวจาจาบิงเสร็จเนี่ยก็ตัวจาจาบิงก็พาไปหาฝั่งของจาจานะครับแล้วก็มีการเจรจากันเกิดขึ้นซึ่งเป็นการเจรจาที่เหมือนขอยานนะครับยานแบบยานดำน้ำเนี่ย เพื่อเข้าไปในนาบูนะครับในตัวเมืองแล้วกันในเมืองหลวงของฝั่งที่เป็นมนุษย์อยู่ของอามิดาลานั่นเองเพราะว่า สหพันธ์พาณิชย์จะทำการบุกดาวดวงนี้แล้วนะครับเหมือนเข้าไปเพื่อปกป้องตัวของอามิดาร่าที่เป็นเหมือนเอาจริงๆตำแหน่งอ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าหญิงอามิดาร่าแต่อารมณ์มันประมาณทำงานเหมือน พวก ประธานาธิบดีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะสุดท้ายไอ้ตำแหน่งนี้แม่งก็เสือกเปลี่ยนคนได้นะครับตำแหน่งนี้ก็เสือกเปลี่ยนคนได้คือมันมาได้จากการรับเลือกแหละมันลงมาเหมือนประธานาธิบดีของดาวซะมากกว่าก็ได้เข้าไปช่วยทันนะครับทั้งโอบิวันทั้งอาจารย์ไควกอนแล้วก็พาหนีออกมาจากดาวซึ่งเป้าหมายในการหนีออกมาจากดาวเนี้ยมาเขาจะไปที่คอราซังคอราซังมันเป็นดาวเหมือนเมืองหลวงอะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็ดันเกิดเหตุการณ์ว่า มีโดรนก็แบบโดรนโจมตีไม่ใช่โดรนนะโดรนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนมีความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวยานซึ่งพอมันมีความเสียหายเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้ก็เลยต้องไปลงที่ดาวที่ดาวนอกระบบก็คือดาวทาทูอินคำว่าดาวนอกระบบในของ Star Wars เนี่ยมันจะเป็นดาวที่ประมาณว่า ไกลปืนเที่ยงอ่ะนิดนึงไม่ค่อยมีกฎหมายไม่ได้แบบมีปากมีเสียงธุระกันดารยากจนอันนี้เขาเรียกว่าดาวนอกระบบนิดนึงนะครับพอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยในดาวนั้นเนี่ย มันต้องไปหาตัวขับเคลื่อนของยานใหญ่อะนะพอลงไปหาปุ๊บ จะมีตัวของอาจารย์ไควกอนลงมาแล้วก็จะมีหุ่นที่ชื่อว่า R2D2 จริงๆจะมีบทมาตั้งแต่ก่อนที่ตอนยานถูกยิงบนอวกาศและ R2D2 จะเป็นตัวที่ไปซ่อมแล้วก็เป็นตัวที่เหลือรอดอยู่ตัวเดียวนะแล้วก็จะมีข้ารับใช้ของ ตัวอามิดาร่าลงมาชื่อว่าแพสเม่นะครับ ทีนี้พอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พยายาม ไปเดินอยู่ในเมืองนี่แหละก็เดินเตะๆอยู่ในเมืองระดับหนึ่งพอเดินเตะๆอยู่ในเมืองเนี่ยก็ไปเจอครับเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าอนาคินนะครับอนาคินเนี่ยเป็นทาสครับอนาคินเป็นทาสแล้วก็มีแม่ของตัวเองก็เป็นทาสเช่นกันนะครับแม่จำชื่อแม่ไม่ได้ขออภัยด้วยโดยที่ตัวอนาคินเนี่ยมีความฝันว่าอยากจะท่องอวกาศอยากจะแบบทำยานได้แล้วก็เป็นเด็กที่มีความสามารถในเรื่องของการทำ พวก อิเล็กทรอนิกส์ยานเครื่องยนต์อะไรพวกนี้สามารถทำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับโดยที่เป็นทาสไอตัวมีปีกสีฟ้าอยู่ขออภัยก็จำไม่ได้และทีเนี้ยอนาคินเองอ่ะตอนนั้นน่าจะจำไม่ผิดน่าจะประมาณ9ขวบซึ่งต้องบอกว่าอายุค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ไควกอนค่อนข้างถูกชะตากับตัวของอนาคินมากๆแล้วก็ถามว่าอนาคินแบบแบบอะไรอย่างเงี้ยอนาคินเองก็ บอกว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการแข่ง speeder ซึ่งแม่งน่ากลัวที่สุดอะไรที่สุดเหมือนการปีอย่างเงี้ยแบบแข่ง speeder ของดาวดวงนี้ซึ่งอนาคินอยากจะลงนะครับแต่ก็เหมือนไม่มีสปอนเซอร์ในการสนับสนุนให้ยานมันเสร็จทันลงอะไรอย่างเงี้ยไควกอนก็แบบถูกชะตาระดับหนึ่งแล้วก็ เหมือนเป็นสปอนเซอร์ให้ลงแต่ทีเนี้ยการเป็นสปอนเซอร์อ่ะด้วยอนาคินมันเป็นทาสอ่ะมันก็เลยแบบต้องไปคุยกับไอตัว สีฟ้าที่เป็นหัวหน้าทาสอนาคินว่าแบบใครชนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไควกอนจะมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือชอบใช้ Force เพื่อชักจูงนะครับแต่ว่าไอตัวนั้นน่ะมันไม่โดนชักจูงอ่ะมันก็จะแบบทอยลูกเต๋าอ่ะไควกอนมันก็ทอยลูกเต๋ามันจะเป็นการทอยลูกเต๋าว่า มันจะเป็นสีอยู่2สีถ้าชนะไควกอนจะได้อนาคินไปถ้าเป็นสีหนึ่งไควกอนจะได้อนาคินถ้าเป็นสีหนึ่งไควกอนจะได้แม่ไปและไควกอนมันโกงเอาจริงๆพูดตรงๆว่ามันโกงแหละมันก็ใช้ Force ให้ออกเป็นหน้าอนาคินเอานั้นอนาคินไปนะครับ มันก็แบบเหมือนเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็หาเครื่องหาอะไรอย่างนี้ว่ากันไปทีนี้เนี่ยในระหว่างคืนช่วงนั้นเนี่ยไควกอนก็ลองตรวจค่าของค่าพลัง Force ของในตัวอนาคินดูว่าเป็นยังไงบ้างซึ่ง ไควกอนเห็นว่าอนาคินมีพลังที่สูงมากมีพลังที่สูงมากแต่ มันมีความแต่อยู่ที่ว่าอนาคิน เกินอายุที่จะฝึกเป็นเจไดแล้วเกินที่จะเป็นพันดาวันแล้วเพราะว่าเอาจริงๆถ้าอายุไม่เกินเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจความจำเกี่ยวกับครอบครัวอะไรพวกนี้อยู่ซึ่งเราเข้าใจได้นะถามว่าทุกวันนี้เข้าใจไหมทำไมเจไดต้องทำอย่างนั้นคือใช่มันต้องทำอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่อยากให้มีปัญหาและอนาคินก็ในภาคหลังๆต่อไปก็คงเราคงทำครบ6ภาคนะแต่ว่า ภาคหลังๆต่อไปมันก็จะทำให้เห็นปัญหาของอนาคินที่มันโผล่ขึ้นมาจริงๆในเรื่องนี้จริงๆทีนี้เนี่ยพอการแข่งการอะไรเสร็จปุ๊บอนาคินก็เป็นฝ่ายชนะครับอย่างที่เราบอกทำไมมันถึงต้องมีจาจาบิง เป็นตัวตัดเป็นเหมือนตัวตัดแบบตัดมุกเลยอะไรเงี้ยจริงๆจาจาบิงลงมาด้วยขออภัยลืมจริงๆจาจาบิงลงมาด้วยนะ เพราะว่าจาจาบิงอ่ะมันต้องทำให้ตลกเพราะเขาอยากให้เด็กดูภาคนี้เว้ยถ้าคุณไปดู4 5 6มันจะเป็นหนังเครียดระดับแบบวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ดูนิดนึงที่แบบเป็นแบบการต่อสู้อย่างเดียวมันจะมีภาค6ดู soft ลงมาหน่อยในการมีตัวที่ชื่อว่าอีวอก ที่เป็นเหมือนหมีตุ๊กตาหมีอ่ะแต่ตัวประมาณคนแคะคนแคะประมาณนั้นอ่ะแต่มันเหมือนตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆอ่ะนะแต่ว่ามันเอามามันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นหนังมันก็ดูเครียดอยู่แต่ภาคเนี้ยเขาจะบิงอ่ะมาตัดบทเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีตัวของอนาคินเป็นเด็กในเรื่องและเขาอยากจะเจาะกลุ่มเด็กซึ่งถ้ามันเจาะกลุ่มเด็กในภาคนี้ได้เด็กที่โตมาเขาจะติดตามภาคต่อๆไปและเขาก็จะไปดูภาคหลังเอาเองซึ่งภาคหนังมันจะซีรีส์มันจะแข็งแรงในการที่ว่าขายเด็กได้ขายผู้ใหญ่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงมองอย่างนั้นสำหรับอันนี้เพราะว่าจริงๆภาคนี้เด็กเยอะมากนะครับเราจะเห็นว่าตอนที่อนาคินซ่อมยานหรืออะไรก็ตามมันจะมีเด็กๆเนี่ยเป็นเพื่อนอนาคินก็คอยช่วยอยู่เป็นเอเลี่ยนเด็กจะเป็นเหมือนคนเป็นเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะครับทีนี้พอจบเหตุการณ์เนี่ยกำลังจะขึ้นยาน มีการมาของคนคนหนึ่ง คนนั้นตอนแรกเขายังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใครนะครับก็เรียกว่าถ้าทุกวันนี้ก็ทุกคนรู้เนื้อเรื่องนี้กันดีอยู่แล้วแหละนั่นก็คือเป็นฝั่งซิธลงมานะครับก็คือตัวของดัสมอร์นั่นเองดัสมอร์เนี่ยถูกสั่งมาด้วยตัวของผู้สั่งการคนหนึ่งจริงๆมันไม่ได้บอกว่าใครตอนแรกแล้วก็ลงมาเพื่อจัดการกับ ตัวของอมิดาล่านะครับที่อยู่บนยานแต่ทีเนี้ยพอมาเสร็จปุ๊บในการขึ้นยานเนี่ยดัสมอร์เจอตอนที่จาจาบิงแพทเม่ควายกอนจินและอนาคินเนี่ยกำลังขึ้นยานแล้วก็ทำให้ได้ปะทะกับควายกอนจินนะครับเพราะว่าตัวของ ไอฝั่งนั้นเนี่ยก็เป็นซิธนะแล้วก็โอเคครับขึ้นยานไปสุดท้ายก็ไปถึงตัวของคอราซังได้นะครับทีนี้เรื่องราวมันจะแบ่งเป็น2ทางในการที่มาถึงก็คือจะมีฝั่งที่ไควกอนที่ต้องกลับไปวิหารแล้วก็ฝั่งที่เป็นแพสเม่ที่ฝั่งของอมิดาร่ากับแพสเม่ที่ต้องเข้าไปในสภาซึ่งพอไปถึงเนี่ย ตัวของเอาฝั่งแพสเม่ก่อนละกันตัวของแพสเม่ก็เป็นลูกน้องของอมิดาร่าเนาะแล้วก็ไปถึงเสร็จปุ๊บทีเนี้ยที่นั่นน่ะจะมีเหมือนตัวเป็นวุฒิสมาชิกหรือว่าเป็นตัวแทนของ นาบูอยู่แล้วนะครับชื่อว่า มันชื่ออะไรนะวุฒิสมาชิกแพลพาทีนนะครับนะก็ตัววุฒิสมาชิกแพลพาทีนเนี่ยก็จะเป็น แบบเหมือนตัวแทนของดาวนาบูที่มาประชุมอะไรอย่างเงี้ยประจำได้รับเลือกมาเป็นตัวแทนของดาวอารมณ์เหมือนสสประจำดาวอ่ะประมาณนั้นแล้วกันก็มาต้อนรับแพสเม่นะครับแล้วก็แพสเม่กับกองของอมิดาร่าไปทีนี้ตัวไควกอนเนี่ยก็ไปที่วิหารเจไดครับเอาเรื่องของอนาคินไปคุย ทุกคนไม่ค่อยเห็นด้วยกับไควกอนเท่าไหร่ไควกอนถึงเป็นยศเป็นอาจารย์แล้วก็จริงแต่ เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะว่าอนาคินอายุเกินมาระดับหนึ่งแล้วโอบิวันตอนนั้นยังไม่ได้มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงครับเพราะโอบิวันยัง เป็นพันดาวันเช่นกันนะครับแล้วก็ไควกอนก็เลยเหมือนจะเสนอว่า เอางี้ไหม ให้โอบิวัน ไปขึ้นเป็นอาจารย์เพราะว่าจริงๆอ่ะเจไดคือมีหนึ่งอาจารย์หนึ่งศิษย์ก็คือตัวอาจารย์แล้วก็พันดาวันถูกป่ะถ้าไล่โอบิวันขึ้นไปเป็นอาจารย์ให้สอบขึ้นเป็นอาจารย์ได้แปลว่าไควกอนจะไม่มีลูกศิษย์ และไควกอนจะดูแลตัวของอนาคินขึ้นมาเองนะครับนะก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันระดับหนึ่งครับคือสภาเจไดก็ไม่อยากให้เด็กอายุเกินขนาดนี้มาแล้วก็เรื่องของพลังอายุกับพลังที่มันดูน่ามีความน่ากลัวในแบบของมันทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องพูดกันขึ้นมาจริงๆเอาจริงๆอะตอนที่ อาจารย์ไควกอนสู้กับมอ เขายังไม่ได้เห็นมอแบบเต็มๆแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกว่าซิดกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวสภาเจไดไม่ได้เชื่อว่าซิดกลับมาแล้วซิดมันล่มสลายไปเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับคือไม่ได้มีพวกซิดมานานมากแล้วแล้วแบบมันจะโผล่มาตรงนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอาจารย์ไควกอนก็ยังยืนยันว่านั่นคือซิดนะครับแล้วก็จริงๆพูดว่าคนที่เห็นจริงๆจังๆคนนี้ก็คือไควกอนโอบิวันเห็นแบบตักถากนิดเดียวไม่ได้เห็นเยอะอะไรขนาดนั้นทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะมีการประชุมต่อหลังจากเรื่องที่คุยนะครับพอประชุมเสร็จปุ๊บ ทั้งสองฝั่งมันก็เครียดหมดแหละทั้งฝั่งที่ประชุมเรื่องบ้านเมืองกับฝั่งที่ประชุมเจไดเพราะว่าฝั่งเจไดเองก็จะไปมีปัญหาเรื่องที่อาจารย์ไควกอนก็อยากได้อนาคินมาเป็นพันดวันแต่อยากให้เป็นเจไดอยากให้ฝึกเป็นเจได พอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บไอ้ฝั่งที่ประชุมเรื่องบ้านเมืองเนี่ยก็มาพูดว่าแบบ เหมือนประมาณว่าในที่ประชุมอะ ตัวของอมิดาร่าเองก็ไปพูดว่าเนี่ย เหมือนตัวของสหพันธ์พาณิชย์อะ มันจะบุกดาว และจริงๆก็คือพูดตรงๆว่า ไม่ค่อยมีคนเชื่อหรอกครับ เพราะว่าจะมาขอกองกำลัง และทีนี้ต้องบอกว่าในจักรวาล Star Wars ตอนนั้นน่ะ ต่อให้มีเรื่องของประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตาม แต่มันไม่มีกำลังที่จะ สามารถรวบรวมกำลังเพื่อไปช่วยดาวอื่นได้ คือมันไม่มีกองกำลังกลางเว้ย มันไม่มีกองกำลังที่อยู่ตรงกลางที่สั่งให้ไปช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเหมือนว่าสุดท้ายนาบูก็ต้อง ดูแลตัวเองนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มันสุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกครับ พอหลังจากนั้นทางตัวของอามิดาร่าก็ต้องกลับมาที่นาบูเอง แล้วก็ รวมถึงตัวของ ไควกอนจินกับโอบิวันก็โอเค อาสาตามมาด้วยเพื่อเป็นแบบ ปกป้องไหนๆก็เป็นภารกิจที่ต้องทำแล้วถูกไหมพอกลับมาเสร็จปุ๊บจริงๆอ่ะ ตัวของไควกอนไก่เนี่ยกลับมาเพราะว่าเรื่องของซิดด้วยแหละ เพราะว่าอาจจะแบบจะมาป้องกันแบบถ้ามันเป็นซิดจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กลับมาถึงนาบูครับ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันไม่มีกำลังรบฝั่งที่เป็นเหมือนมนุษย์มันไม่มีกำลังรบมากๆ สุดท้ายก็เลยต้องไปขอกำลังของชาวจาจา ทีนี้ไปขอกำลังของชาวจาจาเนี่ยตัวของอามิดาร่าก็พูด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 ก็เหมือนแบบ หัวหน้าของชาวจาจามันก็แบบไม่ แบบกูไม่กำลังมึงหรอกอะไรเงี้ยจนสุดท้ายตัวของแพทเม่นั่นแหละนะครับที่เรียกว่าแพทเม่มาตลอดอ่ะก็ออกมาบอกว่าจริงๆอ่ะมันคืออามิดาร่านะครับมันคือองค์หญิงแต่ว่าเรื่องด้วยว่า ตัวมันเองอ่ะ ต้องปิดบังคือเอาง่ายๆครับไอคนที่เป็นแต่งเป็นอามิดาร่าตอนเนี้ยมันคือตัวตายตัวแทนที่แบบสมมุติโดนลอบสังหารหรืออะไรเงี้ยคนนั้นจะเป็นคนตายแทนซึ่งแพทเม่จริงๆอ่ะคืออามิดาร่าคือองค์หญิงจริงๆแต่ว่าจะปลอมตัวอยู่ในฐานะลูกน้องตลอดแล้วก็คุยนะครับแล้วก็โอเคคุยกันไปคุยมาแล้วก็เหมือนแบบทำความเคารพให้แบบชาวจาจาอย่างเงี้ยชาวจาจาบอกโอเคอย่างนั้นก็ร่วมรบก็จะเป็นฉากรบที่ดาวนาบูครับจะเป็นฝั่งของจาจานะครับแล้วก็สู้กับฝั่งของหุ่นดรอยใครจำฉากนี้ได้จะเป็นฉากที่ดูตลกมากเพราะว่าฝั่งจาจามันเหมือนเป็นคนป่าที่มีลูกระเบิด พัดลูกระเบิดแบบลูกระเบิดฟ้าแล้วมันยิงแบบการยิงของมันคือแม่งเอาคาตาเพายิงอะไรอย่างเงี้ยมีหอกที่ไว้ปาออกไปที่แบบโดนแล้วแบบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะดูตลกมากในวัยเด็กนะแต่ว่ามันแบบมันก็ดูแฟนซีในสำหรับเราในวัยเด็กมากๆมันทำให้เห็นว่าแบบเนี่ยมันทำมาเพื่อเด็กดูมันไม่ทำมาเพื่อผู้ใหญ่ดูเข้าใจแหละหุ่นมันเป็นสงครามมันคงรุนแรงเลยอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันมีความ soft ในตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวของฝั่งมนุษย์เนี่ยก็กลับไปยึดพระราชวังคืนนะครับก็พวกอมินาร่าอะไรก็เข้าไปยึดพระราชวังคืนมาเพราะว่าต้องกู้กองยานพอถ้าได้กองยานเนี่ยมันสามารถนำกองยานน่ะบินขึ้นไปเพื่อทำลายเป็นเหมือนเขาเรียกว่า เป็นสถานีอวกาศที่ปล่อยโดรนหรือควบคุมโดรนได้นะครับก็เข้าไปกู้กองยานปุ๊บ ฝั่งที่เหลือเนี่ยเข้าไปก็ไปปลดปล่อยนักบินกู้ให้กองยานเสร็จปุ๊บตัวของ เดินผ่านไปตัวของไควกอนก็บอกอนาคินว่าเข้าไปนั่งในยานซะคือมันปลอดภัยกว่าเพราะยานมันแบบหนาเนาะก็อนาคินเข้าไปนั่งในยานสุดท้ายอนาคินกดมั่วครับซีซัวกดยานแม่งก็บินออกไปแต่ยานบินออกไปไม่ได้ไปคนเดียวนะมี R2-D2 เสียบเข้าไปในยานด้วยเพราะ R2-D2 มันเป็นตัวซ่อมเครื่องแล้วก็เป็น droid ช่วยเหลือเป็น droid support ประมาณนั้นนะครับทีนี้สิ่งที่ทั้งสองคนไม่อยากเจอก็เกิดขึ้นสำหรับควายกอนกับโอบิวันคือก็เผชิญหน้ากับมอครับตรงๆมอเองก็หลังจากที่มาเนี่ยตัวของอานาคินไอตัวของควายกอนกับตัวของโอบิวันก็ไล่มอไป อีกทางหนึ่งเพราะว่าจะให้แพทเม่ไปทำภารกิจอื่นๆไปแบบยึดที่นี่คืนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีการรบทีนี้ต้องบอกว่าการรบมันจะแบ่งเป็น3ฉากก็คือว่า จะเป็นการรบบนอวกาศการรบของฝั่งจาจาและก็การรบกับการต่อสู้ของเจไดกับซิธ การรบฝั่งจาจาเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งจาจาแพ้ครับคือเอาง่ายๆครับเอาจริงๆอาวุธมึงไม่น่าชนะหรอกถ้าถือแค่หอกกับโล่แล้วมีแค่ระเบิดไอ้เหี้ยนั่นที่ทำลายเขาได้ก็มันไม่น่าชนะอยู่แล้วแหละมันชนะยากนะครับเพราะดอยมันออกกำลังมันออกมาเยอะนะครับแต่เราก็ได้เห็นฉากดอยยืนยิงนะครับโคตรเท่สำหรับเด็กๆนะโคตรเท่แล้วก็ ตัดมาเป็นฉากของตัวองค์หญิงเองก็เข้าไปยึดแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับพวก ตัวของสหพันธ์พาณิชย์ที่บุกเข้ามายึดที่นี่เอาไว้นะครับแล้วก็ตัวของไควกอนกับโอบิวันเนี่ยเรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยมีการต่อสู้ครับมีประตูแสงอะไรอย่างที่ทุกคนเห็นกันจนสุดท้ายเนี่ยต้องยอมรับว่าไควกอนก็พลาดท่าครับจริงๆคือต้องออกบอกว่างี้ดีกว่าโอบิวันมันโดนเตะเกือบจะตกลงไปแล้วแล้วไควกอนก็เป็นห่วงโอบิวันด้วยนะครับแล้วก็เหมือนห่วงหน้าพะวงหลังสุดท้ายไควกอนก็เหมือนพลาดท่าโดนมอแทงเข้าไปแล้วก็ทีนี้พอโอบิวันเห็นปุ๊บโอบิวันก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็ ตัด ไอตัวของมอเป็นครึ่งนึงแล้วก็ตกลงไปในท่อนั้นนะครับก็ สรุปจบด้วยการ ที่แล้วก็มีฝั่งของอนาคินที่สามารถขึ้นไปแล้วก็ตัวของอนาคินเองอ่ะขับมั่วๆจนเข้าไปในสถานีอวกาศมันแล้วก็ทำลายตัวของสถานีอวกาศของสหพันธ์พาณิชย์เพื่อทำลายดอยทิ้งทั้งหมดอ่ะก็คือดอยมันไม่ได้พังหรอกมันก็แค่แบบไม่มีคนควบคุมแล้วอะไรแค่นี้นะครับทำให้ดอยมันเสียหายทั้งหมดก็กลายเป็นว่าฝั่งชนะไปก็จบที่ว่าชาวมนุษย์บนดาวนาบูอ่ะก็คือมนุษย์กับชาวจาจากลายเป็นว่า ก็จบที่ว่าโอเคญาติดีกันเพราะก่อนอันนี้ไม่เคยญาติดีที่อะไรกันเลยนะครับอยู่กันมาต้องหลายหลายหลายร้อยปีแล้วก็ตัวของ โอบิวันเนี่ยก็ต้องไปบอกเรื่องนี้กับสภาเจไดว่าแบบไควกอนเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไควกอนทิ้งอย่างสุดท้ายไว้ก็คือว่าต้องฝึกอนาคินขึ้นมา ต้องแบบฝึกอนาคินขึ้นมาซึ่งตัวโอบิวันก็รับ รับตัวเองอ่ะให้การฝึกเป็นอาจารย์เจไดแล้วก็รับของอนาคินเข้ามาเป็นพันดาวันของตัวเองนะครับก็จะจบที่ตรงนั้นนะครับ Phantom Menace เอาจริงๆถ้าเรามาดูในวัยนี้หรือว่าในวันนี้ที่ Special Effect มันเยอะมากๆแล้วมันอาจจะดูไม่ได้สนุกเหมือนตอนที่เราดูในวัยเด็กแต่มันเป็นหนึ่งเรื่องที่มันเติมเต็มความฝันของ วัยรุ่นเด็กๆยุคนั้นมากว่าสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่เราจะเป็นตรงเนี้ยถ้าใครไปดูอ่ะก่อนที่เราจะมีเอฟเฟกต์ special effect ดีทุกวันเนี้ยอันนั้นคือ special effect ที่เราเคยผ่านมา มันคือความฝันของหนังไซไฟที่แบบกองทัพอวกาศมีหุ่นยนต์มีอะไรอย่างเงี้ยไล่ยิงกันและก็มีการต่อสู้ที่มันดูเป็นเจไดเพราะว่าจริงๆในไตรภาค 4 5 6 เราจะไม่ค่อยได้เห็นคนอื่นถือ lightsaber นอกจากตัวของเวเดอร์กับลุคที่จะเป็นคนถือ lightsaber แล้วก็เบนเคโนบีใช่ไหมแต่เนี้ยเราได้เห็นแบบการปะทะกันจริงๆของซิธ ซึ่งไอ้อันนั้นอะปะทะกันไหมก็คือเหมือนลุคกับเวเดอร์มันปะทะกันนิดเดียวอะมันก็ไม่ได้ปะทะกันหนักแต่อันนี้คือเราได้เห็นกันแบบต่อสู้และถ้าคุณเห็นมอคุณจะชอบมอมากๆเว้ยต่อให้มันเป็นตัวร้ายก็ตามเพราะอะไร lightsaber แม่งเป็นเหมือนกระบองเว้ยมันถือแบบมีสองด้านอะแม่งโคตรเท่นะครับแล้วก็เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เห็นว่า เนี่ย มีการเดินทางมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง ก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ ตัวของลุคนามสกุลสกายวอล์กเกอร์นะครับอนาคินก็นามสกุลสกายวอล์กเกอร์เหมือนกันโอเคเป็นไปได้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อว่า C R E P episode ที่2 3 4 5 6เป็นยังไงต่อไปนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ วันนี้นะครับ หาเรื่องเล่านะครับกับ Star Wars The Phantom Menace เนาะใครที่เคยดูใครยังจำกันได้นะครับก็เหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับและทุกครั้งคลิปนี้มี spoil ทุกคลิปนะครับยังไงก็ อยากดูจริงๆอ่ะใน Disney Plus มันมีคุณไปดูเต็มๆนะครับอันเนี้ยเราฟังเราเกิดแล้วเราก็แถมนู่นแถมนี่ให้ฟังเฉยๆแค่นั้นเองนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปละสวัสดีครับ